สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับ ตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับ มา มารับชมนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่า ของนะครับ ของรถเขาเอาไปแล้วนะครับ รถไปรษณีย์เขารับไปแล้วนะครับ อ่า ของรอบเช้ารอบเมื่อวานไปหมดแล้วนะครับไปหมดทุกแล้วนะครับ ของออกเดินทางหมดแล้วนะครับ มาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ นี่เลยองค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเศียรพระนะครับ นี่นะครับ เป็นเศียรพระเนื้อเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ โอ้โห ก็ขนาดใหญ่อยู่นะครับ นี่ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ องค์ที่หนึ่ง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ จะเป็นซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เนื้อสีเทานะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ อ่า แม่นางกวักนะครับ แกะกระดูกนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญกระสาบนะครับ นี่นะครับ สิบบาทนะครับ นี่ หนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับ รอเก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ จะเป็นพระกุเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ หูบายสีนะครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่นะครับ มีแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ หล่อแบบธรรมชาติเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่ ไอ้องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ หลวงพ่อเงินองค์ที่เจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะครับ หลังยันแบบนี้นะครับ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่แปดนะครับ นี่หลวงปู่ทวดหลังยันเนื้อว่านนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ อ่า พระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นพระผงปากน้ำนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญกระไหลเงินนะครับ นี่หลังมีจานนะครับ หลังมีจานนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ จะเป็นขุนแผนเคลือบกุบ้านกลางนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ อ่าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เหรียญหลวงพ่อสดรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น กะลานะครับ แกะนะครับ เป็นเครื่องรางทางเหนือนะครับ นี่นะครับ เป็นครูบาสร้อยครูบาอะไรสักอย่างนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ ทางเหนือนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ ก็จะเป็นมเหสวนนะครับ หลวงพ่อโบยนะครับ วัดมะนาวนะครับ นี่เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ มเหสวนหลวงพ่อโบย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นห้วยเขนนะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ พิมพ์หน้าหนูหูกลางนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวัดเกตนะครับ วัดเกตหกชั้นนะครับ นี่สมเด็จวัดเกตหกชั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่ออะไรไม่รู้เนี่ย วัดบางกระโฮกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เจ้าคณะตำบลบ้านกลางนะครับ นี่เหรียญเก้าปีลึกนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นพระกุนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ ทางอีสานนะครับ พระกุเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น พระหลวงปู่สุขนะ ใช่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ ออกปีหนึ่งเก้านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ นางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่า หลวงปู่บุญนะครับ นี่เป็นพระผงยาหลวงปู่บุญจุ่มรักน้ำเกี้ยงนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นแรก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ อ่า พระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ วัดปากทะเลนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับ เป็นพระพุทธชินราชใบมะยมนะครับ กุวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เดิมๆนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อคงนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบนะครับ เอารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมต่อเลยนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ อ่า พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระกุนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสองนะครับ เหรียญหลวงพ่อลำนะครับ วัดกลางนะครับ นี่เหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสามเป็นเหรียญไอ้ไข่นะครับ เหรียญเจดี เหรียญไอ้ไข่นะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นแรกไอ้ไข่นะครับ เหรียญนี้เหมือนจะเป็นทองแดงกระไหลเงินนะครับ สวยงามมากๆ เหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกนะครับ สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ โห เนื้อทองแดงนะ อาจารย์ดิเลกนะครับ อ่า เหรียญอาจารย์ดิเลกนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะครับ เหรียญอาจารย์ดิเลก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ โอ้ ที่ไหนนะทองหนึ่งเนี่ย เหรียญ เหรียญเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อกบนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ สามสิบหกนะครับ สามสิบหก เหมือนจะมีเนื้อว่านสององค์วะ เอาไปไหนองค์ละอ่ะ สามสิบหกนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด นี่เนื้อปึกปึก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบแปดนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่พระกิ่งนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะครับ พระกิ่ง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเก้าก็จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิว เนื้อทองแดงนะครับ สามสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ออกปีหนึ่งสี่นะครับ ออกวัดตึกเชียงมั่นนะครับ นี่สร้างวัดตึกเชียงมั่นนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับ อ้าว ไม่ใช่ สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อนาย ต่อไปนะครับ สี่สิบสอง ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เนื้อปากก้านะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสามนะครับ ก็จะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์เล็กนะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญขี่คอหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อปากก้านะครับ ออกน่าจะออกปีศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบห้านะครับ อ่า พระกรุกำแพงเพชรนะครับ พระกุเนื้อดินนะครับ หรือว่าพระเขี้ยวงูนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบหก อ่า อันนี้ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ นี่เนื้อสำริดนะครับ ร่วงแตกเลยนะครับ นี่ แตกไปเหมือนเป็นพญานาคนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสแตมนะครับ เหรียญจตุคามนะครับ ปีสามศูนย์นะครับ นี่เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญน่าจะเป็นหลวงปู่แหวนรุ่นเสาห้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเก้าก็จะเป็นพระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับ สี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ เนื้อทองแดงชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับ อ่า องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อาจจะให้ถึงร้อยองค์เนี่ย ไม่รู้จะถึงป่ะ อ่ะ ไป ไปกันต่อกับห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับ เหรียญหกรอบนะครับ อันนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เนื้อทองแดง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสองนะครับ ก็จะเป็นขุนแผนพิมพ์เล็กพายเดี่ยวนะครับ นี่ขุนแผนพิมพ์เล็กพายเดี่ยวนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสามนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย หลวงพ่อไปนะครับ รุ่นสองนะครับ นี่หลวงพ่อไปรุ่นสองนะครับ องค์เล็กนะครับ องค์นี้หล่อโบราณหลวงพ่อไปรุ่นสองนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสี่ก็จะเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ปิดตาสายใต้องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดตากล้องนะครับ นี่นี่ หูเดียวนะครับ อันนี้หูเดียวนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้าสิบห้านะครับ ไปกันต่อนะครับ กับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับอ่ะพ่อกันเหรียญกลมนะครับเนื้อปากกาอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบแปดนะครับพระกุนะครับสายเหนือนะครับเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับเลี่ยมเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบนะครับอ่า อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อแพรนะครับอายุ แปดสิบสี่พรรษานะครับแปดสิบสี่ปีนะครับนี่สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับด้านหลังเป็นรูปท่านนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญรอห้านะครับนี่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ หลังตาคุดนะครับนี่เขาชอบไปทำหวยกันนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสองนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เนื้อโลหะผสมแก่นาคนะครับองค์นี้นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะครับ เหมือนหลวงพ่อเงินใส่หมวกเลยนะครับองค์นี้ หล่อโบราณนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสามนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลีนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับเหรียญหลวงพ่อดีเหรียญหลวงพ่อลีรุ่นแรกนะครับนี่กระไหลเงินนะครับหกสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสี่นะครับอ่ะ เหรียญ หยดเหรียญใบไอ วัด เหรียญพัดยศเนาะอย่างเงี้ยหลวงพ่อมุ้ยนะครับนี่นะครับ ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับวัดห้าวอู่ทองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียข้างมังกรนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบหกนะครับก็จะเป็นพระกุเชตุพนบัวสองชั้นเนื้อดินนะครับ กุสุโขทัยนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบหกนะครับนี่นะครับพระพระกุเชตุพนนั่งบัวสองชั้นเนื้อดินนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบแปดอ่าราหูแกะนะครับนี่ราหูแกะนะครับ แกะจักรานะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเก้านะครับพระหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับก็จะเป็นพระลีลาหลวงพ่อโบยนะครับวัดมะนาวนะครับนี่นะครับลีลาพ่อโบยนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแล้วนะครับ ดูไปด้วยจดหมายเลขกันไปด้วยเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับอ้าวองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อลำนะครับกระไหลทองอีกหนึ่งองค์นะครับเหรียญเอ้ยเหรียญนี้ชุบทองนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อลำนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับอ่าเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ นี่เนื้อทองแดงกระไหลทองอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับ ไปกันต่อนะครับเจ็ดสิบสี่นะครับหลวงปู่ทวดเยอะเลยนะครับนี่ อันนี้พระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ ประหลอดสวยๆเลยนะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องหน้ากากกระไหลทองนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหน้ากากกระไหลทองนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพระกรุนาคปกเนื้อชินเงินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ นี่เลยเหรียญ ออกย้อนยุคนะครับวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับย้อนยุคนะครับพปลนะครับรเก้าปลุกเสกนะครับเหรียญกระไหลทองนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ ชอบรุ่นพิเศษนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบนะครับก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับหล่อแบบไม่เต็มนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ เอาเดี๋ยวพระมี นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อน อ่าเดี๋ยวเลือกก่อน อ่านี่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 เลือกเลยเลือกแล้ว อ่ะ แปดสิบเอ็ดนะอ่ามาต่อเลยแปดสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับแปดสิบสองนะครับก็จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับอันนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบสองนะครับเหมือนสำริดอมเขียวนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสามนะครับก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ ไม่ทราบที่ไหนนะครับเก่าๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับแปดสิบห้าก็หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อทองแดงชุบทองรุ่นแรกนะครับหรือเขาเรียกกันเหรียญหัวโตนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบหกนะครับก็จะเป็นพระรอดทรงเครื่องนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับพระรอดทรงเครื่องนะครับ เนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหกนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับทรงเครื่อง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ปากพ่อนะครับอ่าชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบแปดนะครับอ่าเหรียญเก่านะครับเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นพระพรหมนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ดิเลกหรือเปล่านะครับ นี่ใช่ครับอาจารย์ดิเลกอีกหนึ่งเหรียญนะครับอ่าใครจะรับคู่กับเหรียญต้นๆนะครับนี่อันนี้เหรียญกระไหลทองนะครับเก้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับเนื้อทองแดงนะครับ อีกรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสามก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับอ่านี่ไม่รู้ออกปีไหนนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับไม่รู้ปีไหนนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบห้าก็เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับสองสี่แปดศูนย์นะครับไม่รู้ที่ไหนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปีสามเจ็ดนะครับนี่ออกปัตตานีนะครับเหรียญเสมานะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบแปดนะครับ อ่าเก้าสิบแปดนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็น สมเด็จปกโพแกะจากไม้นะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่สมเด็จปกโพแกะจากไม้หลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเก้าก็จะเป็นแม่นางกวักนะครับแกะจากกระดูกนะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับนี่เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับจัดไปยกชุดแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจรีบโทรมารีบทักไลน์มาเลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับสวัสดีครับ